คิดจะเอาแล้วค่ะ เหมือนโดนสวมเขาอะค่ะ เหมือนแบบว่าทำไมอะอยู่ด้วยกันนอนด้วยกันทุกวันทำไมถึงมีปัญหาแบบนี้ได้
สวัสดีนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะไม่ได้มีคอนเทนต์ไม่ได้ทำคลิปมีคอนเทนต์อะไรนะคะ แต่วันนี้นะคะจะมาเคลียร์ใจก็อยากให้ทุกคนตั้งใจฟังกันดีๆนะคะ ตอนท้ายนะมีอะไรให้ทุกคนเซอร์ไพรส์อยู่นะตอนท้ายนะคะ ก็ตั้งใจดูกันดีๆนะคะ และสำหรับใครที่กำลังจะไปดูคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะ ไปดูกันเลย โอเคนะคะทุกคนก็สำหรับ Q&A นะคะ ก็คือมีคนนะคะมาคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ inbox ส่วนตัวมานะคะ มาถามจูนแล้วก็พี่มินนะคะว่าทำไมพี่ไม่เอาคำถามผมอ่ะทำไมไม่เอาคำถามหนูอ่ะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยทำให้เราแบบว่าเอ้าอีกแล้วหรอแบบว่าเราพลาดหรออะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะพี่มิน
ใช่ค่ะ
ก็ เอาอย่างนี้ละกันเราอ่ะได้แบบไลฟ์สดใน TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็มีคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ
ช่วงนี้นะคะเรียกง่ายๆเลยว่าช่วงไขหัวใจของมินจูนก็ได้เลยนะ วันนี้แบบจะมาแบบเปิดอะเปิดทั้งหมดหมดจริงๆนะ ที่ไม่เคยได้ตอบเพราะว่ายังเกรงใจกันอยู่แล้วก็ยังกลัวแบบบางทีบางเรื่องก็ยังรับไม่ได้ที่จะตอบนะคะ แต่ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะคะ ที่จะตอบให้ทุกคนได้ยินและก็ได้เข้าใจกับพวกเรานะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาบอกในนี้นะคะ บอกให้หมดเลยนะ แล้วก็แบบว่า คือยังไงอะสำหรับคนที่มาถามอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็จะมาตอบกันในนี้อย่างเดียวเลยนะคะ เราจะไม่ไปตอบข้างนอกนะคะทุกคน
ใช่แล้วเพราะว่าบางคำถามนะคะตอบบ่อยๆมันก็บั่นทอนจริงๆนะอะไรแบบเนี้ยเรื่องมันผ่านมาแล้วอะทุกคนแล้วแบบบางคนถามว่าเออก็เพราะว่าอยากรู้อะแบบอยากรู้มินจูนก็อยากตอบนะคะแต่เวลาตอบแล้วมันแบบความรู้สึกมันอย่างเงี้ยทุกคน
จิตใจ <laughs> มันอย่างนี้นะ มันอย่างนี้
ใช่แต่ว่าก็ไม่ได้โกรธนะคะที่ถามแบบว่าแต่ว่ามันรู้สึกแบบ รู้สึกใจเต้นนะคะที่ต้องตอบนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะมินกับจูนเตรียมใจมาแล้วนะคะที่จะตอบ
แล้วก็ คุยกันมาแล้ว และตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วนะคะ ใส่ชุดนอน <laughs> ใส่ชุดนอนกันแล้วนะคะ ก็โอเคนะคะ สำหรับคำถามที่แบบได้ยินกันมาเยอะมากๆเลยนะคะ ก็พวกพี่นะคะ เคยทะเลาะกันรุนแรงไหมคะ ความจริงอะจูนอะเคยตอบไปในอะไรนะ Q&A
Q&A
ใช่ เคยตอบไปใน Q&A แล้ว แต่ว่าไม่ได้ตอบทั้งหมดเนาะ ก็เพราะว่า ก็ยังเกรงใจพี่มินอยู่ด้วย แล้วก็ไม่กล้าตอบออกไปนะคะ ก็ เคยทะเลาะกันไหมนะคะเดี๋ยวปัญหานะคะ ปัญหามันคือปัญหาเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวจะให้พี่มินพูดแล้วเดี๋ยวจูจะอธิบายอีกทีหนึ่งโอเคไหม
มันมีค่ะปัญหาเรื่องผู้ชายค่ะ เรื่องผู้ชายนะคะเขาแบบว่ามินจูนเคยทำงานใช่ไหมคะแล้วเขามาบอกว่าเขาว่าคุยกับจูนคือแบบว่ามินเป็นคนที่รับไม่ได้เลยว่าทำไมแบบ มินก็เป็นแฟนอยู่ในนั้นทำไมแบบจูนไปคุยกับผู้ชายอะไรแบบเนี้ยคือแบบมินช็อกอะช็อกมากๆเลยนะคะแล้วเขาเอาหลักฐานมายืนยันด้วยนะเป็นแชทอะค่ะเป็นแชทไลน์อะไรแบบเนี้ยคือแบบมินแทบจะต่อยกับมันในนั้นเลยนะทุกคนแบบแหกปากลั่นไลน์เลยนะคะคือแบบว่าวันนั้นเป็นวันที่แบบว่ามินระเบิดอะระเบิดมากๆเลยนะเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
นะคะ ก็เหมือนวันนั้นอ่ะก็คือทำงานกันอยู่เนาะก็อย่างที่พี่มินบอกนะคะก็เลยแบบว่าเหมือนแบบทะเลาะกันรุนแรงอ่ะจนพี่มินอ่ะเดินกลับห้องเนาะเป็นหอเนาะเรียกว่าเป็นหอละกันเนาะจูนอ่ะก็เดินตามไปเลยนะคะก็คือออกจากงานไปเลยนะคะวันนั้นก็เดินตามกันไปแบบ ตามไปอ่ะแล้วคือพี่มินก็ไม่คุยกับจูนด้วยนะคะจูนก็แบบพยายามแบบเหมือนถามเหมือนอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนคุยกันอ่ะก็เหมือนแบบว่า คืออารมณ์ตอนนั้นก็คือโมโหแล้วนะคะโมโหก็คือแบบ
เหมือนโดนสวมเขาอะค่ะเหมือนแบบว่าทำไมอะอยู่ด้วยกันนอนด้วยกันทุกวันทำไมถึงมีปัญหาแบบนี้ได้
นะคะก็ คือผิดอะจูนถามว่าจูนผิดไหมจูนก็ผิดนะคะผิดในเรื่องเรื่องหนึ่งบางเรื่องละกันถามว่าผิดในบางเรื่องนะคะที่แบบว่าไม่สามารถบอกได้นะคะว่าเรื่องอะไร ก็ถามว่าพี่มินโกรธมากไหมอะตอนนั้นอะ
ตอนนั้นไม่คิดจะเอาแล้วค่ะตอนนั้นคือมินแบบตัดสินใจไปทำงานด้วยกันกับจูนคือแบบเอ้ยรักรักมากๆเชื่อใจไว้ใจแล้วถ้าแบบเหมือนทุกอย่างมันโดนพังทลายอะเหมือนโดนระเบิดอะทุกคน
แล้วก็จะพูดยังไงอะจูนอะงอทุกวิถีทางนะคะสำหรับคนที่ถามนะจูนอะพูดไปจริงๆจูนไม่ได้พูดติดตลกนะคะแต่จูนอะชอบหัวเราะนะคือถามว่าแล้วทำไมถึงแบบว่า ง้อพี่มินกลับมาได้นะคะก็คือจะพูดยังไงอะเรื่องที่พี่มินได้ยินมานะจูนรู้ตัวเลยว่าจูนต้องโดนใส่ร้ายด้วยแน่ๆนะคะแบบเหมือนคำพูดแชทการกระทำอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างจูนไม่ได้ทำจูนไม่ได้ส่งจูนไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วจูนก็ถามว่า เฮ้ยแล้วเธอแชทอะเธออ่านครบหรือยังมาส่งให้เธอครบหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะแล้วความจริงนะคะเป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่มินพูดเพราะว่า คนนั้นน่ะเขาทักมาคุยกับพี่มินตอนที่เรากลับมาอยู่บ้านแล้วด้วย
ตอนนั้นนะคะ ทุกคนเรื่องมีอยู่ว่าตอนนั้นมินก็เลือกแบบให้อภัยจูนไปแล้วเรื่องนั้นไม่เป็นไรนะมินอาจจะเล่าแบบรวบๆนิดนึงนะคะเพราะว่า detail มันเยอะมากๆนะแต่ว่ามินก็ เชื่อว่าเลือกที่จะไว้ใจจูนอีกรอบนึงนะคะก็ไม่เป็นไรเพราะว่ารักเพราะว่าจะให้มินไปเริ่มต้นใหม่ยังไงอะมินยังไม่ได้หมดรักอะมินยังรักอยู่เลยอะไรแบบเนี้ยก็กลับบ้านมาจูนก็กลับมาด้วยนะคะแล้วก็ง้อตั้งแต่ตรงนั้นแหละก็คือแบบเธออย่าไปไหนนะเธออย่าไปไหนนะแบบอยู่กับเขานะอะไรแบบเนี้ยแบบเขาไม่มีเธอเขาอยู่ไม่ได้นะอะไรแบบเนี้ย
จะลองแล้วเนี่ย
มินก็อยู่ไม่ได้นะคะเพราะว่ามินแบบยังไม่ได้คิดจะเริ่มต้นใหม่กับใครแล้วพออยู่บ้านมาสักพักนะคะผู้ชายคนนั้นทักมาค่ะ ทักมาว่า มินมีแชทที่จูนคุยกับเขาอะค่ะคือส่งไปให้เขาได้ไหมเพราะว่าแฟนเขาท้อง คือ
งงอ่ะงง
อะไรอ่ะก็คือแบบว่ามินตั้งใจจะลืมมันไปแล้วแบบเกลียดขี้หน้ามากๆเลยนะคะผู้ชายคนนี้มินเกลียดมากๆเลยนะแบบมาทำให้แบบมินพังแล้วมินก็ถามว่ามันเป็นเรื่องอะไรแล้วมายุ่งกับมินทำไมมินบอกว่ามินไม่มีแชทเขาก็บอกว่าเอ้าอีนี่นี่อะไรแบบนี้แบบกลัวทำผู้หญิงมาเยอะแล้วนะอ้าวทุกคนเขาเก่งกับผู้หญิงนี่ก็บอกหรอคะภูมิใจมากไหมคะเก่งกับผู้หญิงเนี่ยเขาก็เริ่มแบบไม่ค่อยพิมพ์นะคะเขาบอกว่าถึงตาที่แบบน้องต้องช่วยพี่แล้วแล้วก็ถามนะคะว่าแล้วพี่เคยช่วยอะไรหนูอะก็ไม่เคยช่วยอะไรนะคะมีแต่แบบ ช่วยแบบสร้างเวรสร้างกรรมกับมินนะอันเนี้ยแบบมินโกรธมากๆเลยนะแล้วเขาก็มายอมรับความจริงเขาบอกเขาด่ามินค่ะก็มึงโง่เองอะจูนอะมึงไม่เชื่อใจแฟนมึงกูอะไอ้จูนอะมันไม่ได้คุยกับกูหรอกแต่ว่ากูอะปลอมแชทนะคะสร้างไลน์ใหม่นะคะเพื่อเอาแบบ ให้เป็นรูปจูนแล้วก็เป็นคำพูดของจูนมาคุยกับตัวเองอะค่ะคือแบบ ช็อกมากๆผู้ชายคนนึงที่บอกว่าจะเป็นพ่อคนนะคะทำแบบนี้ได้ยังไง
จูนพอมารู้แบบนี้นะคะอันเนี้ยเพิ่งรู้เลยนะอันเนี้ยเพิ่งรู้เลยนะว่าเขาปลอมแชทอะคือแบบว่า เสียใจนะถ้าตอนนั้นอะคือแบบว่าเลิกกันไปจริงๆนะแล้วมารู้ทีหลังแบบเนี้ยโคตรเสียใจนะ เพราะว่าจูนอะเหมือนถามแบบเหมือนจะพูดยังไงตัวเองถามพี่มินแล้วว่าเธออ่านแชทหมดแล้วหรอมันส่งให้เธอหมดแล้วหรออะไรประมาณเนี้ยแล้วพอมารู้ทีหลังนะคะว่าแชทที่พี่มินเห็นทั้งหมดอะคือเหมือนเขาสร้างขึ้นมาเพื่อจะมาปั่นให้เราเลิกกันนะคะ
บอกว่ามันเกิดจากความหมั่นไส้ค่ะแบบจูนไม่คุยกับเขาอะเพราะว่าจูนเป็นคนเข้าไปทำงานก่อนใช่ไหมคะแล้วมินนะเข้าไปที่หลังแล้วจูนก็จะแบบเหมือนเขาบอกกับมินนะคะว่า แบบจูนบอกไม่มีแฟนจูนบอกว่ามินเป็นแค่พี่น้องนะคะคือแบบทุกคนมินเดินจับมือจูนออกจากโรงงานทุกวันหลายๆคนไม่รู้จักยังมีคนทักเลยอะไรแบบเนี้ย
ใช่เฟซจูนเฟซก็ตั้งสถานะรูปก็โพสอะไรก็โพสทุกอย่าง
ใช่ แต่คือเขาป่วนมากๆเลยนะคะ
ก็อย่ามาต่อกับเรื่องใหม่เลยนะคะก็คือคลิปนี้ก็เหมือนจะยาวๆหน่อยนะคะก็คือเหมือนมานั่งคุยกันเนาะเปิดใจมินจูนนะคะสำหรับคนที่แบบถามเข้ามาเยอะเยอะจริงๆนะคะทุกคนแบบถ้าแบบเป็นไปได้นะคะมานั่งคุยกันเลย
มานั่งเปิดใจกับมินจูนนะคะ
ก็จะดีนะคะ
เพราะเรื่องมันยาวมากๆเลยนะคะ
ใช่ก็สำหรับเรื่องต่อไปนะคะก็เดี๋ยวจูนจะมาเล่าเรื่องแบบว่ากว่าจะมาเป็นมินจูนนะคะกว่าเราจะได้คบกันนะคะมันเป็นยังไง
กว่าเราจะได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ
ใช่แบบเอาตั้งแต่แรกเลยแล้วกันนะคะสำหรับเคยตอบไปใน Q&A แล้วนะคะแต่ว่า ตอบไปนิดเดียวเนาะพี่มินเนาะตอบไป
แค่ short note นะคะ
นิดเดียวเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากพี่มินก่อนละกันเอาตั้งแต่
ทำไมต้องเริ่มจากมินก่อนตลอดเลยอะ
เอาเริ่มจากพี่มินก่อนนะ
มินอะมีแฟนใช่ไหมเอาแบบพูดจริงๆเลยมินมีแฟนใช่ไหมคะแล้วมินเป็นคนเจ้าชู้มากๆเจ้าชู้มากๆมากๆมากๆไม่อยากจะไม่ได้ว่าแบบอวยตัวเองหรืออะไรนะคะแต่คือเลวค่ะ
แต่คือเลวค่ะ
เลวมากๆเลยนะคะเพราะว่าคิดว่าชีวิตนี้คงหยุดกับใครไม่ได้แม่ด่าประจำเลยนะคะจะเอาใครก็เลือกสักคนนะคะเคยอยู่ในจุดที่นอนด้วยกัน3คนด้วยนะคะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องของมินจูนนะ ฮะพี่มิน มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องของมินจูนเนี่ย
แล้วก็ประวัติไงว่าแบบเราเคย
พูดต่อ
คือแบบว่าชีวิตนี้แล้วแบบถามว่า เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าก็ไม่มีใครจริงใจกับมินค่ะ แบบว่าทุกคนมาก็แค่ผ่านไปอะไรแบบนี้นะคะ พอเริ่มโตขึ้นอายุเริ่มเยอะแล้วนะคะ ก็ไม่อยากแบบอยากจะเลิกที่จะแบบรักใครให้ใจใครไปอะไรแบบเนี้ยว่าแบบจะไม่เอาแล้วจะไม่เอาแล้วนะคะ มินก็เลยเลือกที่จะเรียนนะการท่องเที่ยวนะคะ แบบเรือสำราญและโรงแรมนะคะ มินก็ไปเลือกเรียนนะคะ เป็นการเรียนหลักสูตรสั้นๆนะเรียน2เดือนฝึกงาน6เดือนนะคะ แบบมินไม่มีอะไรที่ต้องยึดติดอยู่บ้านแล้วอะแฟนก็ไม่มี ก็บินไปภูเก็ตนะคะ ไปฝึกงานเรียนที่นี่2เดือนแล้วก็บินไปภูเก็ตไปฝึกงานนะคะ
ยาวมาก ยาวมากนะคะชีวิตพี่มิน
ใช่แล้วแล้วก็คือแบบว่า วันนั้นนะคะ ก็มินไปภูเก็ต แล้วทุกคนคิดว่าภูเก็ตเป็นไงอะร้านเหล้าร้านอะไรแบบนี้เยอะมากๆฝรั่งก็เยอะนะคะ แล้วมินชอบนะคะ ชอบฝรั่งนะคะทุกคน <laughs> แต่ตอนนี้ชอบจูนนะ แล้วก็คือว่า ยังไงอะมาเจอกับจูนใน story IG อะค่ะเขาเกิดวันเดียวกับแม่มินนะคะ คือวันที่17สิงหานะเอ้ยแบบมัน
ไม่ มันมีก่อนหน้านั้น
ตื่นเต้น
มันมีก่อนหน้านั้น อย่ามา
อะไรอะ
สำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ จูนอ่ะ เคยเหมือนว่าทะเลาะกับแฟนเลิกกับแฟนไปนะคะ ก็เคยเหมือนลงสตอรี่ว่า เมื่อไหร่จะมีคนมาขอเป็นแฟนนะ อะไรประมาณนี้ นี่ มาเม้น <laughs> มาแบบใส่ เขาเรียกว่าไงนะ
หัวใจสีม่วงหรือเปล่า
ตอบอะมาตอบไม่ มาตอบเลย มาตอบเลย แล้วจูนก็ส่งไปแค่อีโมจินะคะ แล้ว
มินก็ไม่ได้จริงจังนะคะ ไม่ได้สนใจ
ใช่ แต่ว่าคือแบบเหมือน โลกจะเหวี่ยงพี่มินมาให้แล้วรอบหนึ่ง ครั้งหนึ่ง นั่นแหละตอนนั้น แล้วก็ผ่านไปเป็นปีนะคะ ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน แล้วก็มีแมวนะคะ แมวสื่อรักนะคะ พี่มินลงสตอรี่นะคะ แล้วจูนอ่ะชอบแมว แล้วเหมือนว่าพี่มินลง จูนก็ไปใส่ อีโมจิใน IG สตอรี่ IG นะคะ แล้วก็ล่าสุดเลยก่อนที่จะได้คบกันก็คือวันเกิดของจูนนะคะ มันจะให้เป็นคำถามเนาะ จูนก็เขียนแบบ Happy Birthday ตัวเองอะไรประมาณนี้ แล้วก็ให้คนมาเม้นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีหนึ่งในนั้นก็มีพี่มินนะคะ มาเม้นนะคะ แล้วก็บอกว่า อะไรนะ แล้วก็ไปขอบคุณเธอใช่ไหม ไปขอบคุณใน direct message นะคะ แล้วก็ คุยกัน คุยไปคุยมาเขาก็บอกว่าวันนี้ก็วันเกิดแม่เขาเหมือนกัน อะไรประมาณนี้ <coughs> ก็ได้คุยกันมาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ แล้วตอนนั้นจูนก็เพิ่งเขาเรียกว่าไง ออกจากงานนะคะ ก็คือเรียนจบ จูนเรียนจบปุ๊บทำงานเลย แล้วก็เพิ่งออกจากงานมาอยู่บ้านได้พักหนึ่งนะคะ ก็ได้คุยกับพี่มินนี่แหละ ก็คือตอนนั้นโสดด้วย โสดได้แค่พักเดียวนะ ไม่ได้นานนะ
พักหนึ่งเหมือนกัน
<laughs> ไม่ได้นานนะคะ แต่ถามว่ามีคนคุยไหม ก็มีนะคะ ตอนนั้น นี่ก็น่าจะมีเหมือนกันนะคะ ดูจาก หน้าตาแล้วนะคะ คุยแบบคุยเป็นกิจจลักษณะกับคุยไปทั่วนะคะ
ของมินจะคุยแค่แบบว่าในผับนะคะ พอเลิกลาผับแล้วก็จบกันนะคะ
อะไรเขาไม่ได้เรียกว่าคนคุย
ก็คุยแค่นั้นอะก็เลยไม่เรียกคนคุยไง
นั่นแหละ แล้วก็มีพี่มินเข้ามานะคะ ก็เหมือนคุยกัน ไม่ถึง2อาทิตย์นะคะ ไปกินหมูกระทะ จูนจำได้เลย เขาไปกินหมูกระทะ แล้วระหว่างทางที่เขาจะกลับจากกินหมูกระทะนะคะเขาก็พูดขึ้นมาว่าเขาก็อยากฟังตอนนี้เขาก็อยากฟัง
ไม่รู้อะ ถามมินก็เขินนะเนี่ย
เอาพูดมา
ถามว่าเธอจะเป็นแฟนกับเขาไหม
เธอจะเป็นแฟนกับเขาไหม
โกหกเขาว่าไม่ได้ยินแต่ความจริงอะได้ยินแล้วก็คือเหมือนเขาจะไปทำธุระอะไรต่อไม่รู้นะคะเขาก็เลยวางสายไปก่อนแล้วจูนก็พิมพ์เข้าไปจูนจำได้เลยนะอันเนี้ยคือจูนก็พิมพ์เข้าไป ในแชทเขาเนาะว่าที่ถามมาเมื่อกี้ โอเคนะอะไรวันนี้
ส่งอีโมจิโอเคมาอะไรแบบนี้
ใช่โอเคนะอะไรอย่างนี้เขาก็ถามว่าอันเนี้ยแปลว่าอะไร <laughs> จูนก็เลยบอกว่าตกลงไงอะไรประมาณนี้นะคะนั่นแหละก็คือจุดเริ่มต้นนะคะที่แบบได้คบกันเนาะแบบคุยกันไม่ถึง2อาทิตย์ด้วยซ้ำนะคะ
มินเป็นคนที่ไม่ชอบคุยกับใครนะเคยถามจูนด้วยนะคะว่าเวลาจะคบกับใครอ่ะต้องคุยนานๆไหมอ่ะต้องคุยให้แบบรู้ไส้รู้พุงกันก่อนหรือเปล่านะจูนก็แบบว่าเป็นคนคุยนานนะเออแล้วมินไม่ชอบอ่ะคือแบบว่า เราไม่สามารถมีสถานะกับเขาได้อ่ะเราหึงเราห่วงเขาไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราไปหึงไปห่วงเขาถ้าเรารู้สึกกับเขาไปแล้วแล้วเขาบอกว่าก็เราไม่ได้เป็นแฟนกันอ้าวแล้วอย่างนี้คือแบบ เหมือนมินก็แค่คนคุยปะมินก็แค่แบบตัวสำรองอะไรแบบนี้ไหมอ่ะมินก็เลยต้องการสถานะที่มันชัดเจนนะคะก็เลยแบบว่าต้องให้สถานะมินด้วยแบบเออตอนนี้เราเป็นแฟนกันนะอะไรประมาณนี้
ก็นั่นแหละค่ะแล้วมันก็คือจุดเริ่มต้นของมินจูนนะคะ <laughs> ก็ จะพูดยังไงอะเรา ตกลงคบกันแล้วแต่จูนอยู่นครสวรรค์พี่มินอยู่ภูเก็ตแล้วทุกคนคิดดูสิเขาต้องไปฝึกงานที่นั่น6เดือนถูกไหมแล้วถ้าเป็นแบบทุกๆคนอะจะรอกันไหวไหมจูนไม่เคยรอใครนะคะไม่เคยรอใครแบบนี้จูนกล้าพูดเลยว่าจูนไม่เคยรอใครแบบนี้ แล้วก็เหมือนว่าจูนก็มีโอกาสได้ไปทำงานที่ลพบุรีนะคะก็ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพี่มินแล้วเหมือนว่าพี่มินอะเขาก็กลับมาหาจูนนะคะตอนคบกันได้2เดือนแล้วแล้วเหมือนว่าเขามาอยู่ได้ประมาณ 5-6 วันปะ
ลามา6 วันค่ะ
6 วันนะคะประมาณ 5-6 วันนะคะเขาก็กลับไปเนาะเหมือนกลับไปที่ภูเก็ตนะคะแล้วก็เหมือนความรู้สึกจูนอะเป็นคนนิ่งๆกับเขาเองอันเนี้ยก็จูนก็คือผิดเองด้วยที่เป็นคนแบบนิ่งๆนะคะแล้วพี่มินอะเขาก็คิดว่าจูนอะคงไม่อะไรกับเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบมาเจอกันขอแบบจูนบอกว่าขอให้ได้เจอหน้าก่อนจะรู้สึกยังไงหรือไม่รู้สึกยังไงก็ค่อยแบบคิดอีกทีนะ
ค่อยคุยกันอีกที
และจูนแบบนิ่งอ่ะนิ่งมากเลยคืนแรกไม่ทำอะไรเลยอ่ะทุกคน
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องนั้น เป็นคนนิ่งๆเขินเขินจริงเขินจริง
ไม่กินข้าวด้วยกันแบบเขินเขินมากเลยนะคะ
เขินมากๆนะปกติไม่ค่อยเขินกับใคร
ก็เลยแบบ แต่เขาก็ยังแบบเก็บอาการอยู่อะไรประมาณนี้มีสำหรับมินเนี่ยมินก็คิดว่าเอ้ยเขารักษาน้ำใจเราอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะแบบทำไมไม่ค่อยแสดงตัวเลยอะไรประมาณนี้แล้วก็คือแบบพอกลับไปใช่ไหมมินก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยเขาไม่ได้ชอบเรามั้งอะไรประมาณเนี้ย
นั่นแหละ เหมือนจะจบกันไปแล้วด้วยนะรอบแรก
ก็มินก็จะเริ่มถอยให้ค่ะ
ประมาณนั้นนะคะแล้วเหมือนตั้งแต่คบกันไปตอนนั้นยังไม่ได้แบบว่าพูดคำว่าเฮ้ยเขารักเธอนะอะไรประมาณนี้จริงจังเลยนะตอนนั้นอะแล้วพอ2เดือนต่อมาใช่ไหม นี่เหมือนแบบก็ยังไม่ได้เลิกกันนะคะทุกคนพี่มินนะเขาก็กลับมาหาจูนอีกรอบหนึ่งเหมือนแบบกลับมาหาจูนอีกรอบหนึ่งก็คือเป็นงานฤดูหนาวของลพบุรีนะคะตอนนั้นนะคะได้มาเที่ยวด้วยกันนะคะมีโอกาสมาเที่ยวด้วยกันนะคะแล้วก็เหมือนแบบ เขาเรียกว่าไงอะละลายพฤติกรรมบอกก็เหมือนเริ่มคุยกันมากขึ้นอยู่ด้วยกันมากขึ้นจูนมานอนกับพี่มินอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบอยู่ด้วยกันตลอดอะคือจูนไม่ไปทำงานเลย2 วัน <laughs> คือที่จูนทำงานอะมันอยู่เสาร์อาทิตย์อยู่แล้วก็คือจันทร์อังคารก็ไม่ไปทำงานนะคะเพื่อที่จะอยู่กับพี่มิน คือแบบเกเรมากอะตอนนั้นอะเหมือนรู้เลยว่าเอาละ กูรักเขาแหละอะไรประมาณเนี้ยเหมือนใจอะเอาละเอาละอะไรประมาณเนี้ย
ตอนแรกนะคะมินมีเพื่อนอยู่ที่ภูเก็ตนะคะเป็นพี่ค่ะชื่อพี่หนูเล็กนะคะแล้วก็คือแบบว่า พี่คนเนี้ยหนูจะไม่จริงจังกับเขาหรอกคือแบบถ้าเกิดว่าไม่ร้องไห้เท่ากับไม่แพ้ใช่ไหมคะคำของมินแล้วอยู่ดีๆแบบมันมีเรื่องอะไรก็ไม่รู้แล้วมินน้ำตาไหลอะทุกคน
เขาไปเที่ยว
แล้วแบบว่าพี่หนูแพ้แล้ว <laughs> ก็คือแบบรู้ตัวแล้วนะคะว่ารักถ้ามินร้องไห้นี่คือแบบรักแล้วนะคะแต่ทีแรกแบบไม่ร้องเลยแต่จูนร้องไห้มินก่อนนะ
ใช่จูนร้องไห้ให้จูนก่อน
เพราะว่ามินไปเที่ยวเยอะแบบภูเก็ตอะแหล่งท่องเที่ยวมันเยอะนะคะเวลาไปเที่ยวก็ชอบประชดกันมินไปจูนก็ไปจูนไปมินก็ไปอยู่อย่างนี้นะคะ
ก็นั่นแหละ จนได้มีโอกาสนะคะก็คือพี่มินฝึกงานจบนะคะวันนั้นจูนแบบตื่นเต้นมากพี่มินจะได้กลับบ้านแล้วนะคะคือพี่มินอะขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องบินมาถึงที่ดอนเมืองตอนตี 3ป่ะ ตี 3ตี 4ประมาณนี้นะคะไฟมาถึงที่
ขึ้นไฟประหยัดมานะคะ low cost
ใช่มาถึ งดอนเมืองนะคะประมาณตี 3ตี 4จูนนะคะก็ขึ้นรถตู้นะคะแบบพี่เที่ยวแรกมันเที่ยวไหนอะอะไรประมาณนี้นะคะแล้วรถตู้ตอนนั้นโชคดีมากเลยนะคะมีคันหนึ่งเขาออกจาก ที่เขาเรียกว่าไงอะที่จอดรถอะ <laughs> ไม่รู้ตี 3นะคะไปถึงที่นู่นก็ ไม่เกินตี 4อะไม่เกินตี 4:30อะประมาณเนี้ยไปหาพี่มินนะคะที่ดอนเมืองแบบตื่นเต้นมากๆวันนั้นอะคือแบบก็เดินเข้าไปไม่รู้อะไรเลยนะคะไม่เคยไปนะคะแล้วพอนั้นก็มาอยู่เขาเรียกว่าไงอะมาอยู่บ้านเธอเนาะจูนก็ทำงานนะคะแล้วก็ไปกับคือจูนอยู่หอพักกับพี่นะคะก็แบบว่าพอแบบเลิกงานปุ๊บมาหาพี่มินพอใกล้จะถึงเวลาไปทำงานนะคะจูนก็จะไปหอพี่นะคะอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานนะคะอะไรประมาณนี้เนาะก็แบบมีเวลาเจอกันนิดๆหน่อยๆ
ใช่
จนมาถึงวันที่แบบว่าจูนทนไม่ไหวนะคะที่แบบว่าจะคิดถึงพี่มินไม่ไหวลาออกจากงานค่ะ <laughs> ลาออกจากงานนะคะแล้วก็มาอยู่กับพี่มินที่บ้านพี่มินนะคะ นี่ก็เป็นอีกจุดเริ่มต้นเขาเรียกว่าไงอะ เวล2เหรอเวลที่2นะคะที่แบบว่าอยู่ด้วยกันนะคะคบกันเป็นแฟนนะคะก็เกือบปีนะคะตอนนั้นประมาณสัก
7 เดือน 8 เดือน
ประมาณ7 เดือน8เดือนได้นะคะตอนคบกันได้ประมาณ7เดือน8เดือนนะคะก็ได้มาอยู่ด้วยกันก็พอมาอยู่ด้วยกันนะคะก็มีความคิดที่ว่าอยากจะไปทำงานด้วยกันก็นั่นแหละก็ไปทำงานที่นั่นนะคะแล้วก็เกิดเรื่องที่เล่าไปตอนแรกเนาะทุกคนก็คงเข้าใจแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ถามเข้ามาว่าพี่มินรักจูนไหมจูนรักพี่มินไหมนะคะสำหรับจูนนะคะจูนรักพี่มินมากๆนะคะ
สำหรับมินตอนนี้ก็รักค่ะรักแบบว่าไม่ได้ตั้งเงื่อนไขอะไรเลยนะคะถ้าเกิดว่ารักก็คือแบบให้แล้วมินนะคะแบบไม่เคยบอกนะคะ ตัดสินใจนะคะว่าบอกกับพ่อกับแม่เลยนะคะว่าคนเนี้ยมินจริงจังนะซึ่งคำนี้นะคะมินไม่เคยบอกกับพ่อกับแม่เลยนะคะและแม่พ่อก็จะถาม กี่เดือน <laughs> นะคะแต่ว่าแบบจริงจังคนนี้มินจริงจังถ้าไม่ใช่มินก็ไม่เอาใครแล้วนะถ้าแบบมินถามว่าพ่อแม่คบผู้หญิงอะไรแบบเนี้ยมินคบผู้หญิงตั้งแต่ป.4 นะคะคือแบบว่าจะพามาอยู่บ้านตลอดเลยคือแบบไม่มีใครว่ามินอยู่แล้วอันเนี้ยคือแต่แบบมาเจอคนเนี้ยคือแบบเขาเอาใจมินไปอ่ะ เขาเอาไปแล้วอ่ะ
เขาก็อาจจะจูนไปเหมือนกันนะคะ แล้วก็นะคะหลังที่ออกจากงานมานะคะ ก็เหมือนว่าเราอะทำ TikTok กันอยู่แล้วใช่ไหมสำหรับเรื่องต่อไปเลยนะ ก็สำหรับเราทำ TikTok กันอยู่แล้ว แล้วก็มีคนติดตามนะคะ เป็นแบบหลักหมื่นอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ แล้วก็มีคนเหมือนมาคอมเมนต์เหมือนมาอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากให้เราทำ YouTube นะคะ เราก็เลย คุยกันก่อนนะ ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยทุกคนให้ทำเราก็จะทำเลยไม่ใช่นะคะ ทุกคนก็คุยกันพักนึงเลยแหละ พักใหญ่ๆเลยแหละ
จะบอกนะคะทุกคนมินเป็นคนกลัวกล้องมากเลยนะคะมี Facebook มีอะไรอย่างเงี้ยที่เขามีไลฟ์สดกันมินไม่เคยคิดจะจิ้มเข้าไปไลฟ์เลยนะคะคือแบบว่าแบบ มินว่ามันน่าอายอะคือแบบเป็นคนอะมินเป็นคนไม่มีเพื่อนนะคะไม่ค่อยมีเพื่อนนะแล้วก็แบบถามว่ามีไหมเขาก็อาจจะอยากเป็นเพื่อนกับเรานะคะแต่ว่า มินกลัวค่ะกลัวแบบการถูกหักหลังอะไรแบบเนี้ยเพราะมินเจ็บมาเยอะมากๆ
นั่นแหละค่ะ เราก็เลยลองมาทำนะคะ YouTube ก็รู้สึกดีนะคะ ที่แบบมีคนมาชื่นชอบนะคะ แบบคนแบบจะพูดยังไง ส่งของมาให้เฮ้ยชอบพวกพี่มากๆเลยนะ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นผู้ชายด้วยนะคะ ที่แบบมาชื่นชอบเราสองคน เราก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ
เหมือนมีพี่ชายพี่สาวน้องชายน้องสาวเลยค่ะ
ใช่ ก็แบบมีคนคอยมา support เราสองคนนะคะ แล้วก็แบบ จะพูดยังไง หาคำขอบคุณแบบไม่หวาดไม่ไหวอะ
มินจูนนะคะเป็นลูกคนเดียวนะคะแล้วได้รับความรักแบบนี้แบบมินไม่รู้ว่าจูนแบบครอบครัวจูนอบอุ่นอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามินนะไม่เคยแบบได้รับความอบอุ่นสักเท่าไหร่นะคะก็คือแบบรู้สึก
โอ้
ดีใจมากๆนะดีใจที่ทุกคนแบบว่ามาคอยแบบมินแบบไม่สบายก็มินหายไวๆนะอะไรแบบเนี้ยแบบฮิวอ่ะทุกคนแบบ ฟูอ่ะทุกคนอะไรแบบนี้นะคะ
ก็นะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะเหมือนว่าเรามาเปิดใจคุยกันนะคะ แล้วจูนก็ขอวัดใจทุกคนนะคะ ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้นะคะจริงนะ
ถ้าใครดูจบนะคะเม้นหัวใจสีม่วงกับสีฟ้าไว้เลยนะคะ
จูนจะวัดใจทุกคนนะคะ
แล้วมินจะดูนะว่าทุกคนแบบฟังจริงๆหรือเปล่านะคะ
คลิปวันนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะคะ ก็อยากให้ตั้งใจฟังกันดีๆนะ เพราะว่าเขาเรียกว่าไงกว่าจะมาเป็นมินจูนนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็สำหรับคืนนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอย support แล้วก็คอยให้กำลังใจนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อีกนะคะ ก็อย่าลืม
กดไลค์
กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้มินกับจูนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราสองคนได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ เราทำไม่เป็นนะ <laughs> ทำไม่เป็น โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย